ต้องการเงินไปให้ทางแม่ที่ขอนแก่น
หน้านั้นพี่เคยลองไปยื่นธนาคารเองหรือยัง
เคยแล้ว
สวัสดีครับก็เคสนี้เป็นเคสรีไฟแนนซ์อีกแล้วนะครับก็หนึ่งหลังที่ปทุม
ที่ดิน ใช่ครับ
แล้วก็ที่ดินที่จังหวัดไหนนะครับ
ขอนแก่นครับที่ดินเปล่า
ขอนแก่น ทีนี้พี่เข้ามาปรึกษาเรื่องว่าเอ้ยอยากจะปัญหาไอ้ตรงเรื่องแก้หนี้แก้สินเนี่ยทำยังไงเล่านิดนึงครับก่อนหน้านั้นพี่ประสบปัญหาอะไรถึงได้เข้ามาปรึกษาผม
โจทย์แรกมาก็คือต้องการเงินไปให้ทางแม่ที่ขอนแก่นนะ
อืม
เพราะว่าเขาเอาบ้านไปจำนองไว้
อ๋อ
ก็เลยต้องการเอาเงินเนี่ยไปให้แม่
ครับ
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะรีไฟแนนซ์ก็เลยเข้ามาปรึกษาคุณแม็กนี่แหละนะครับพอ
อ๋อ
<laughs> จุดเริ่มต้นเนาะแต่ทีนี้พอมาปรึกษาแล้วก็มันมีหนี้สินส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆ
ครับครับครับ
เยอะ
อืม
ครับ
อืม
บ้านบ้านไม่พอแล้ว
อืม
ก็คุณแม็กก็เลยแนะนำว่า เออ ถ้ามีสินทรัพย์
อื่นอ่า
อื่นเอามาร่วมได้อ่าก็เลยเอา
อ๋อ ก็เลยคำนวณให้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก่อนหน้านั้นพี่เคยลองไปยื่นธนาคารเองหรือยัง
เคยแล้ว
ติดอะไรครับติดปัญหาอะไร
ติดภาระหนี้คือเหลือไม่พอกับเป้าหมายที่จะเอาก็คือเอาเงินจำนวนเงินสี่แสนเนี่ยไปให้แม่
อ๋อ
อืม
นะครับก็รายจ่ายต่อเดือนเดือนละเก้าหมื่นประมาณนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่เงินเดือนก็ประมาณเก้าหมื่นพอดีเลย
ถ้าเต็มเต็มกันพอดีอ่ะอืม
เต็มกันพอดีเลยอันนี้คิดแค่แค่คนเดียวก็เลยมาของผมเป็นบริษัทที่สอง
ถูกถูกถูกใช่ใช่ใช่
อันนี้เราเป็นบริษัทโบรกเกอร์เดินเรื่องให้นะไม่ใช่ไม่ใช่มาผ่อนกับผมเองนะ
ครับ ครับครับ
หลายคนเข้าใจผิดว่ามาผ่อนกับแม็กเองไม่อันนี้พี่ตอบนิดนึงผ่อนกับแบงค์นะ
<laughs> ผ่อนกับแบงค์ทำเรื่องกับธนาคารครับ
<laughs> ใช่สุดท้ายลูกค้าไปผ่อนกับแบงค์ผมแค่ใช่ก็เคสนี้สามารถปิดหนี้ไปประมาณในระบบนะประมาณเจ็ดแสนบาทนะครับอ่าแล้วก็สามารถลดรายจ่ายได้จากเดือนละเก้าหมื่นเหลือเดือนละหกหมื่น
ครับ ครับ อืม หกหมื่น
<laughs> โอเคขอบคุณพี่มากๆนะครับที่ไว้วางใจ
โอเค ครับผม
จ้าจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ